ก่อนที่จะไปฟังนิทาน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักป้าเพียรในฐานะแม่ใจดี ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือญาติพี่น้อง ป้าเพียรมีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อหนูนา ที่กำลังเติบโตเป็นสาวสวยและฉลาด เช้าวันหนึ่ง ป้าเพียรกำลังเตรียมอาหารเช้าให้หนูนา เสียงตะโกนเรียกดังขึ้นที่หน้าบ้าน ป้าเพียรเดินไปเปิดประตู พบญาติผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ สวัสดีจ้ะเพียร สวัสดีจ้ะพี่นอม มีอะไรหรือเปล่า มาหาฉันแต่เช้าเลย คือ พอดีพี่มีเรื่องเดือดร้อนน่ะ อยากจะมาขอยืมเงินหน่อย ขอยืมเงินเหรอ เท่าไหร่ล่ะ สักห้าพันได้ไหมจ๊ะ พอดีลูกพี่เขาจะเข้าวิทยาลัยแล้ว ต้องใช้เงินเยอะ ป้าเพียรนิ่งไปครู่หนึ่ง เธอรู้ว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่เก็บไว้เพื่อจ่ายค่าเทอมของหนูนาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่เธอก็ไม่กล้าปฏิเสธญาติ ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันไปหยิบให้ แต่ว่าพี่ต้องรีบเอามาคืนนะ ขอบใจมากนะเพียร เดี๋ยวพี่จะรีบคืนให้เลย ป้าเพียรเดินเข้าไปในบ้าน หยิบเงินออกมาจากลิ้นชัก แล้วเดินกลับมาส่งให้ญาติ ญาติรับเงินไปแล้วยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะขอตัวกลับ ป้าเพียรมองตามหลังญาติไปด้วยสีหน้ากังวล หนูนาเดินออกมาจากห้อง เห็นสีหน้าของแม่ ก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ให้เขายืมเงินไปอีกแล้วเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะลูก เขาเดือดร้อนจริงๆ แต่แม่จ๊ะ นั่นมันเงินค่าเทอมหนูนะ ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่จะหาทางเอง หนูนามองแม่ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเสียใจ โกรธ และเป็นห่วง เธอรู้ว่าแม่เป็นคนดี แต่บางครั้งก็ใจดีเกินไปจนถูกเอาเปรียบ เธออยากจะปกป้องแม่ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร ยามบ่ายคล้อย ป้าเพียรกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นก็มีเสียงรถดังมาแต่ไกล ป้าเพียรเงยหน้าขึ้นมอง เห็นญาติผู้ชายคนหนึ่งกำลังขับรถมาจอดหน้าบ้าน เด็กๆสองสามคนนั่งอยู่บนท้ายรถกระบะส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เพียรจ๊ะ สบายดีไหม สมานเอ่ยทักญาติผู้น้อง สบายดีจ้ะ เป็นไงมาไงล่ะพี่ ถึงมาหาฉันที่บ้านได้ พอดีพี่จะต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดสักสองสามวัน ไม่รู้จะฝากลูกๆไว้กับใคร เลยอยากจะขอรบกวนน้องหน่อย ป้าเพียรมองไปที่เด็กๆ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเมตตา แม้จะรู้ว่าการดูแลเด็กๆจะเพิ่มภาระให้เธอมากขึ้น แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธ ไม่ต้องห่วงดอกจ้ะ พี่ไปทำธุระเถอะ เดี๋ยวฉันจะดูแลหลานๆให้เอง ขอบใจมากนะเพียร น้องนี่ช่วยพี่ได้มากเลย ญาติผู้ชายจัดแจงขนสัมภาระของเด็กๆ ลงมาจากรถ ป้าเพียรรับเด็กๆ เข้ามาในบ้านด้วยรอยยิ้มอบอุ่น หนูนาเดินออกมาจากห้อง เห็นเด็กๆหลายคนก็ทำหน้างง แม่จ๊ะ ใครมาหรอ หลานๆน่ะลูก ลุงหมานต้องไปทำงานต่างจังหวัด เลยฝากลูกๆไว้ให้แม่ช่วยดู อีกแล้วเหรอจ๊ะแม่ ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวแม่จัดการเอง ป้าเพียรพาเด็กๆเข้าไปในบ้าน เริ่มจัดแจงที่นอนและหาอาหารให้ หนูนามองตามหลังแม่อย่างเป็นห่วง เธอรู้ว่าแม่จะต้องเหนื่อยมากขึ้นอีก ทั้งหมดนี้เพราะความใจดีของแม่แท้ๆ หนูนาสายหน้าระอาใจ วันหนึ่งป้าเพียรต้องช่วยจัดงานแต่งงานให้กับญาติคนหนึ่งที่ไม่มีเงินพอจัดงาน ป้าเพียรทุ่มเทแรงกายแรงใจในการช่วยเหลือ ภายในบ้านที่จัดงานเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ญาติญาติหลายคนมาช่วยกันจัดเตรียมงานแต่งงาน เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังไปทั่ว ป้าเพียรเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง เธอคอยสั่งการและช่วยเหลือทุกคนด้วยรอยยิ้ม พี่ไปดูหน่อยว่าดอกไม้มาส่งหรือยัง จะเพียรเดี๋ยวพี่ไปดูให้ เอื้อย เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาเตรียมอาหารหน่อยนะ ได้จ้ะป้าเพียร ป้าเพียรวิ่งไปทั่วงาน คอยดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย หนูนามองแม่ด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นแม่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้ว แม่จ๊ะ พักบ้างเถอะ หนูเป็นห่วง ไม่เป็นไรลูก แม่ไหว แต่แม่ทำทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ตั้งแต่จัดสถานที่ ทำอาหาร ต้อนรับแขก แม่ไม่เหนื่อยบ้างหรอ เหนื่อยสิลูก แต่แม่มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น แม่ ทำไมต้องทำทุกอย่างขนาดนี้ หนูนาถามแม่ด้วยความสงสัย เพราะแม่อยากให้ทุกคนมีความสุข แม่เชื่อว่าการทำดีจะส่งผลดีในภายหลัง ป้าเพียรตอบด้วยความมั่นใจ หนูนามองแม่ด้วยความรู้สึกหลากหลาย เธอภูมิใจในตัวแม่ที่เป็นคนดีและมีน้ำใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสงสารที่แม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ เดี๋ยวหนูช่วยเองจ้ะแม่ ขอบใจมากนะลูก ป้าเพียรมองหนูนาด้วยความรักใคร่ งานแต่งงานดำเนินไปอย่างราบรื่น แขกเรือต่างชื่นชมในความสวยงามและความอร่อยของอาหาร ป้าเพียรยิ้มรับคำชมด้วยความภาคภูมิใจ แม้จะเหนื่อยล้า แต่เธอก็มีความสุขที่ได้เห็นทุกคนมีความสุข ค่ำคืนหนึ่ง แสงเทียนริบหรี่ส่องสว่างตรงชานบ้าน ป้าเพียรกำลังนั่งเย็บเสื้อผ้าที่ขาดของญาติที่มาไหว้วานให้ทำ เธอทำอย่างตั้งใจ แม้ดวงตาจะปรือปรอยจากความเหนื่อยล้า หนูนานั่งมองแม่จากมุมห้อง เธอเห็นแม่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้ว ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงเวลานี้ แม่แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย แม่จ๊ะ ดึกแล้วนะ ทำไมยังไม่นอนอีก เดี๋ยวแม่เย็บชุดนี้ให้เสร็จก่อนนะลูก พรุ่งนี้เขาจะมาเอาไปใส่ แม่ หนูเห็นแม่เหนื่อยมากเลย ทำไมแม่ไม่พักบ้าง ไม่เป็นไรหรอกลูก หนูง่วงก็ไปนอนเถอะ ป้าเพียรยิ้มให้หนูนา แต่หนูนาเห็นแววตาที่เหนื่อยล้าของแม่ เธอรู้ว่าแม่กำลังฝืนตัวเอง แต่หนูไม่อยากเห็นแม่เหนื่อยแบบนี้เลยจ้ะ ทำไมญาติญาติถึงเอาเปรียบแม่แบบนี้ หนูนาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ป้าเพียรลูบหัวหนูนาเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เต็มใจช่วยเหลือเขา แต่แม่ก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนะจ๊ะ หนูเป็นห่วง แม่รู้ว่าหนูเป็นห่วง ขอบใจนะลูก หนูนากอดแม่แน่น เธอรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เห็นแม่ของเธอถูกญาติพี่น้องเอาเปรียบ เธออยากจะปกป้องแม่ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เธอได้แต่ภาวนาให้แม่เข้มแข็ง และรู้จักปฏิเสธบ้าง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยและถูกเอาเปรียบแบบนี้อีก เช้าวันหนึ่ง หนูนาเตรียมตัวไปโรงเรียน เธอหยิบกระเป๋าขึ้นมา แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อนึกขึ้นได้ว่าอุปกรณ์การเรียนบางอย่างของเธอหมดแล้ว เธอเดินไปหาแม่ที่กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ แม่จ๊ะ หนูขอเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหน่อยจ้ะ ได้สิลูก เดี๋ยวแม่ไปหยิบเงินในกระเป๋าให้นะ แต่เพียงไม่นาน ป้าเพียรก็เดินหน้าซีดออกมา เออ แม่ แม่ไม่มีเงินเลยลูก ทำไมเราไม่มีเงินเลยจ้ะแม่ แม่ขอโทษนะลูก แม่ให้ญาติยืมเงินไปหมดแล้ว แม่สัญญาว่าจะหามาให้ลูกได้แน่นอน หนูนามองแม่ด้วยความผิดหวังและเสียใจ เธอรู้ว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าชีวิตของเธอได้รับผลกระทบจากการที่แม่ถูกเอาเปรียบ หนูนาเดินกลับเข้าไปในห้อง เธอนั่งลงบนเตียง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอและแม่ลำบากมากขึ้นทุกวัน ความโกรธและความท้อแท้เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ หนูนาลุกขึ้นเช็ดน้ำตา เธอเดินออกจากห้องไปหาแม่อีกครั้ง แม่ หนูอยากให้แม่หยุดช่วยคนอื่นได้ไหม หนูไม่อยากเห็นแม่ต้องลำบากอีกแล้ว ป้าเพียรมองหน้าลูกสาวด้วยความรู้สึกผิด เธอรู้ว่าหนูนาพูดถูก แต่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เธอถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นคนมีน้ำใจและเสียสละ จึงทำให้ปฏิเสธใครไม่เป็น คืนหนึ่งป้าเพียรสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความเจ็บปวด เธอรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง เหงื่อการแตกพลั่ก หนูนาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงครางของแม่ แม่ เป็นอะไรไปจ๊ะ แม่ แม่ปวดท้องมากเลย หนูนารีบไปตามเพื่อนบ้านให้ช่วยพาแม่ไปโรงพยาบาล แพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียดและแจ้งผลการวินิจฉัยที่ทำให้หนูนาทรุดลงไปกองกับพื้น คนไข้เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นครับ ต้องได้รับการรักษาโดยเร็วที่สุด แล้ว แล้วค่ารักษาล่ะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ สองแสน บาทครับ หนูนามองหน้าแม่ด้วยความสิ้นหวัง สองแสน บาท มันเป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับครอบครัวของเธอ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่จะหาทางเอง หลังจากพักฟื้นได้ไม่กี่วัน หนูนาก็พาแม่ออกจากโรงพยาบาลไปพักอยู่ที่บ้าน หนูนาและป้าเพียรตัดสินใจไปหาญาติพี่น้องที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากป้าเพียร แต่ทุกคนต่างปฏิเสธที่จะให้ยืมเงิน บางคนอ้างว่าไม่มี บางคนก็ทำเป็นไม่สนใจ เออ พอดีช่วงนี้พี่ก็หมุนเงินไม่ทันเหมือนกันจ้ะ โถเอ้ยเพียร พี่ก็อยากจะช่วยนะ แต่ตอนนี้พี่ก็มีภาระเยอะแยะ หนูนามองภาพตรงหน้าด้วยความรู้สึกเจ็บปวด เธอเห็นแม่ของเธอก้มหน้าด้วยความอับอาย เธอรู้สึกโกรธและผิดหวังกับญาติพี่น้องเหล่านี้ ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากแม่ แต่กลับไม่ยอมช่วยเหลือแม่ ในยามที่แม่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด หนูนากำมือแน่น ทำไมทุกคนใจร้ายกับแม่แบบนี้ ช่างเขาเถอะลูก เรากลับบ้านกันเถอะ หนูนามองแม่ด้วยความสงสารและความโกรธ เธอเริ่มตระหนักถึงความเป็นจริงที่โหดร้ายของการที่แม่ของเธอถูกเอาเปรียบมาตลอดหลายปี น้ำใจของแม่ถูกตอบแทนด้วยความเห็นแก่ตัวและดูดาย หลายวันผ่านไป ความสิ้นหวังเริ่มกัดกินหัวใจของหนูนาและป้าเพียร แต่แล้ววันหนึ่ง บุรุษไปรษณีย์ก็มาส่งจดหมายถึงบ้าน ป้าเพียรครับ มีจดหมายมาส่ง ขอบใจมากนะจ๊ะ ป้าเพียรเปิดจดหมายอ่านอย่างงุนงง เพราะเป็นจดหมายจากญาติคนหนึ่งที่เคยยืมเงินไปเมื่อหลายปีก่อน และหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในจดหมายมีข้อความขอโทษอย่างสุดซึ้ง และมีเช็คเงินสดแนบมาด้วย มูลค่าของเช็คนั้นมากกว่าจำนวนเงินที่เคยยืมไปหลายเท่า ป้าเพียรเบิกตากว้าง หนูนา มาดูนี่เร็ว หนูนารีบวิ่งเข้ามาหาแม่ มีอะไรเหรอจ๊ะแม่ ป้าเพียรยื่นจดหมายและเช็คให้หนูนาดู หนูนาอ่านจดหมายและมองเช็คด้วยความตกใจ นี่มันเป็นไปได้ยังไงจ๊ะแม่ แม่ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันลูก ป้าเพียรและหนูนานั่งมองหน้ากันด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งดีใจ ตกใจ และประหลาดใจ พวกเธอไม่เคยคิดว่าจะได้เงินจำนวนนี้คืน แถมยังได้มากกว่าที่เคยให้ยืมไปอีก แม่จ๊ะ นี่มันมากกว่าเงินที่เราต้องการสำหรับค่ารักษาอีกนะ ใช่ลูก แม่ดีใจมากเลย หนูนาน้ำตาคลอ หนูก็ดีใจมากจ้ะ หนูจะพาแม่ไปรักษา แม่ต้องหายดี หนูนากอดแม่แน่น เธอรู้สึกโล่งใจที่แม่จะได้รับการรักษาแล้ว และในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มคิดถึงสิ่งที่แม่สอนมาตลอดว่า ความใจดีและการให้ความช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน บางครั้งก็อาจได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมา แม้ว่าชีวิตจะเล่นตลกกับพวกเธอ แต่ในที่สุดความดีและความเสียสละของป้าเพียรก็ได้รับการตอบแทน พวกเธอได้เรียนรู้ว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ และความดีที่เราทำจะไม่สูญเปล่า หลายเดือนผ่านไป ป้าเพียรได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง อาการของเธอดีขึ้นตามลำดับ ใบหน้าของเธอเริ่มมีรอยยิ้มที่สดใสขึ้น หนูนาเองก็มีความสุขที่ได้เห็นแม่กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่ป้าเพียรและหนูนากำลังนั่งคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้าน ญาติคนหนึ่งก็มาหา เพียร สบายดีไหม ได้ข่าวว่าไม่สบายเป็นยังไงบ้าง สบายดีแล้วจ้ะพี่หมาน ขอบใจที่เป็นห่วง เออ พอดีพี่มีเรื่องจะขอรบกวนหน่อย ป้าเพียรมองหน้าญาติด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป เธอไม่ใช่คนเดิมที่ยอมให้ใครเอาเปรียบอีกต่อไป ถ้าจะขอยืมเงิน ฉันไม่มีหรอกจ้ะพี่ เงินที่มีก็ต้องเก็บไว้รักษาตัวเอง ญาติของป้าเพียรหน้าเจื่อนเล็กน้อย อ๋อ ก็ได้จ้ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เมื่อญาติคนนั้นเดินจากไป ป้าเพียรก็หันมายิ้มให้หนูนา แม่เก่งมากเลยจ้ะ หนูนายกนิ้วโป้งให้แม่ทั้งสองมือ ป้าเพียรหัวเราะขำ แม่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองบ้างเหมือนกันนะลูก หนูดีใจที่แม่ใจแข็งและกล้าปฏิเสธ ไม่ให้ตัวเองถูกเอาเปรียบจ้ะ ทั้งหมดนี้ก็เพราะหนูนาช่วยเตือนแม่นะลูก หนูนากอดแม่ เธอรู้สึกภูมิใจในตัวแม่ที่สามารถยืนหยัดเพื่อความสุขของตนเองและครอบครัวได้ เธอได้เรียนรู้จากแม่ว่าการมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องมีขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เช่นนั้นเราอาจจะถูกเอาเปรียบและเดือดร้อนได้ หนูรักแม่นะจ๊ะ แม่ก็รักหนูนะลูก